สวัสดีครับผมมาอัปเดตกันนะฮะวันนี้ ก็ฝนตกอีกแล้วนะครับ ตกมา3 วันละ เดี๋ยววันนี้จะขอเปิดดู ทั้งอันเลยนะครับ เพราะว่าผมสงสัยว่าทำไมปลามันหายไปไหน สงสัยว่าปลามันหายไปไหนนะครับ เนี่ยปลามันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ มันเหลือครบหรือเปล่าเนี่ยผมว่า เดี๋ยวเอาออกก่อนแล้วกัน สักครู่ รู้ว่าผมมั่วไปเอง เดี๋ยวสักครู่นะฮะ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 10เอาออกก่อนออกไป จะได้เห็นชัดๆอันนี้น่าจะประมาณ18ตัวนะ เดี๋ยว1 2 3นั่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18อะประมาณนะ1เพราะว่า น่าจะเหลือเท่าเดิมแหละผมว่านะผมคิดไปเองอะ <laughs> ผมคิดไปเอง ผมคิดไปเองแหละให้ดูแล้วอะ ไอ้กินเลย กินไปเลย มันจะกินไหมดูดิ ไอ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ แมงสาบแมงสาบ โอ้เรียบร้อยบินไปแล้ว อันนี้ใบอะไรก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวเอาผักบุ้งใหม่มาให้แล้วกันนะครับเพราะว่าผักบุ้งเก่าก็ ใบเริ่มร่วงหมดละ ก็ต้องคอยดูแลฮะว่า ใบ มัน เนี่ยใบพวกนี้เนี่ยเห็นไหม คือแต่น้ำมันไม่เปลี่ยนสีมากโอ้ยุงเต็มเลย แต่น้ำมันไม่เปลี่ยนสีมากนะฮะ มันมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อ มันมีเถาวัลย์มา ผมก็เอ๊ะใบอะไรมันเล็กๆมันไม่ใช่ใบ เนี่ยฮะติดอยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้ เขียไว้ก่อนแล้วกันนะ ใบเหลืองเต็มเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ ไม่เหลือใบเหมือนกันนะครับ ทิ้งฮะ อันนี้เดี๋ยว เก็บไว้ให้มันก่อน เก็บไว้ให้มันอย่างนี้ก่อน ให้มันอยู่ก่อนนะแต่ตอนเย็นค่อยมาว่ากันอีกที กระจายกระจายหน่อย จะได้มีที่ อ่ะประมาณนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวขอปิดก่อน ยุงก็เยอะนะครับยุงเยอะมาก อึ๊บ ทุลักทุเลครับทำ จับ มือเดียวนะครับ ไปแค่นี้ก่อน ไม่มีปลาตายนะฮะ ผักบุ้งยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับผม มันก็แตกยอด มาเรื่อยๆมันก็จะโดนกินเรื่อยๆนะฮะ น่าจะต้องเปลี่ยนน้ำแล้วนะครับ แต่จริงๆมันอยู่ได้นะมันอยู่ได้แบบนี้ก็อยู่ได้มันไม่ได้แบบ คือน้ำมันเปลี่ยนสีเพราะว่าผมให้หัวหารเนาะ วงนี้ผมให้หัวหาร ก็เมื่อวานก็ไม่ได้ให้มันกินผักบุ้งนี่แหละ คือ ถ้าให้มันก็กินอ่ะนะครับแต่ว่ามันจะกินผักบุ้งมากกว่า นะครับ ดูฮะ เนี่ยกินใบ หมดฮะ ก็โอเคครับผมน่าจะอยู่แล้วแหละนะครับน่าจะปรับตัวน่าจะอยู่ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงละ เดี๋ยว เมื่อวานนี้ผมไปดูหมายตกปลามาไปดูแบบ ปลาขึ้นมาอะไรเงี้ย ว่า หมายไหนมัน น่าจะตกดี นะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่มีความรู้อะไรมากนะฮะ เรื่องการผูกตะกร้อเรื่องการผูกเบ็ด ก็ต้องศึกษากันไปนะฮะคือไปดูตาม YouTube มาแล้วแหละนะครับว่าต้องผูกยังไง อะไรยังไงแต่ว่า เรายังไม่มีความรู้เลยไม่เคยตกนะครับ ก็ เรียนรู้กันไปเนาะ ผมคิดเองนะฮะผมคิดเอง <laughs> มันไม่ได้กระโดดมันหรือว่ามันไม่ได้หายไปหรอก มันก็อยู่เท่าเดิมแหละนะครับมันกระโดดไม่ได้อยู่แล้ว ปิดไว้นะครับ ให้มันกินผักบุ้งไปก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายในวง เก่านะครับ ปลาชุดเก่าเดี๋ยวจะไปถ่ายในปลาชุดเก่าแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวทั้งสองวงเดี๋ยวจะ เปลี่ยนไอตัว ผักบุ้งทั้งหมดเลยแล้วก็วงนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำด้วย โอเคครับผมฝากติดตามกันด้วยนะฮะฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเคครับไปเลยครับ